สวัสดีครับอยู่กับช่องของผมครับไพศาลนครอินดี้ วันนี้ได้เรามาเยือนปราสาทตาเมือนธมครับ เราเดินทางมาจาก ไกลมากครับตอนนี้ครับ เข้าสู่ชายแดน แล้วครับตอนนี้ครับ ครับ
โอ้นี่ปลาสวายเอาขึ้นแล้วพอแล้ว
ต้องรายงานตัวกับฐานด้วยนะต้องตะเบะด้วยนะ เข้าแล้วต้องตะเบะให้นะ ต้องตะเบะด้วย ปั๊บ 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 เป็นดอกอย่างนี้นี่เอง เราก็ต้องมีทหารคุมอย่างนี้ตลอด
สวัสดีครับพลทหารทุกท่านครับ
เยอะ โอ้โหอยู่หลายนายเลย
น่ารักกันทุกคนนะครับ
อันนี้ต้องเฝ้าอยู่ทั้งวันเลยวะหรือว่าเปลี่ยนเวรกันครับ อ๋อครับผม
เราคน ริง
บรรยากาศ ภายในปราสาท มันเนยแต่ โอ้ ตัวนี้มาเข้าเวรด้วย เป็นเหวลึกลงไปเลย ได้ยินเสียงเพลงด้วย